ก่อนที่จะไปชมจริง ๆ ในโรงนะฮะเท่งโหน่งคนมาหาเฮียหนังมหาฮานี่
ค่ะ เออ
เวลานี้เราจะจับตอนสำคัญ
โอ้
ทีเด็ดเลยนะฮะ
น้ำจิ้ม
ไม่ได้ดูฉากนี้นี่เสร็จเลยทีเดียว แต่อันนี้มันยิ่งกว่าในหนัง
โอ้เหรอ
เกร็ด ใหญ่ยิ่งกว่าในหนังอีกเลย
แสดงว่าถ้าดูวันนี้ทำให้น้ำลายมันไหลสอเล่นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปดู
ดูแล้วจะยิ่งกว่า
อะไรอย่างนั้น
นะหนังวลีขนาดอันนี้ยิ่งกว่านั้นด้วยดูกันเลยดีกว่านะฮะเท่งโหน่งคนมาหาเฮียชลา
เหรอ อ่ะ
ลูกพี่ของผม เฮียกุลอุตรดิตถ์ ส่วนผมคือมือขวา วีบางกลวย อย่าหัวเราะหน้าตาของผม หน้าตาผมไม่ตลกอย่างที่พวกคุณคิด เฮียครับ ผมอยู่กับเฮียมากี่ปี เฮียไม่ไว้ใจ ผมวีบางกรวยเฮีย ผมจะทำให้เฮียผิดหวังได้ไง แม่ นี่แค่งานแรกเฮีย งานต่อไปแล้วก็ จะเสร็จภายในไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ถ้ามอบหมายให้วีบางกรวยทำเฮีย <laughs> เรียบร้อย โทร
บอกกันดีๆก็ได้ทำไมต้องใช้กำลังด้วยวะ
โทรไปเคลียร์แล้วทำไมไม่มาเคลียร์ต้องให้ ตู่พระรามเจ็ดกับเดียวชุมพรไปเชิญมาอีกอ่ะนี่แค่นี้เบาเบาไอ้ตัว ตัว
บอกกี่ครั้งแล้ว อ๋อ ดีครับ
นี่คือไอ้ตู่พระรามเจ็ด
ผมก็คุยกับพี่ดีแล้วทำไมพี่ต้องซ้อมผมสองคนด้วยอ่ะ
ใจเย็น นี่คือตู่พระรามเจ็ดจอมเตะสถานโลกัน ยืนเฉยๆก่อน อย่าพึ่ง ตู่พระรามเจ็ด
ครับพี่
เคลียร์
พี่ตู พี่พูด พูดดีๆได้ผมไม่มีเงินให้เดี๋ยวผมหามาใช้ให้ พูดอะไรพูดอะไร
ทางนี้
แล้วทำไมไอ้คนดีๆมันไม่มาเคลียร์เอง เฮ้ย
นานๆทีมาเล่นหาเรื่องเหนียวนี่ เดี๋ยวผมไม่เงินผมมาหา
เออ
เร็วๆนี้แหละ
เมื่อไหร่แล้ว
ก็เร็วๆนี้ไง
แล้วเมื่อไหร่แล้ว
ทำไม
โอ้ยเก่งจริงๆนั่นแน่
โอเค
อะไรวะ
ผมขอลาออกดีกว่า
ไปเองไปพักผ่อนได้แล้ว
ก็โดนยึดสิ
ไปพักผ่อนโดนยึดมันอะไรกันวะไอ้โต พัก พักผ่อนโดนยึดมันคืออะไร
ถ้าเราไม่จ่ายมันก็ยึด
<laughs> เองนี่สมควรตายเลย ไปไปพักผ่อนก่อน เออนี่รู้จักสมาคารวะไอ้สร้อยลูกพี่ ใครคือไอ้โหน่งใครคือไอ้เท่งวะ
ผม ผมเท่งครับ
ผมโหน่งครับ
แล้วเองเป็นเพื่อนมันเหรอวะ
นั่นรุ่นพี่ครับนั่นเป็นคนสั่งให้ผมเล่นเองครับ
อ้าว แล้วเล่นแล้วทำไมไม่บอกให้ลูกน้องจ่าย
ผมไม่ไม่รู้อ่ะมันไม่มีตังค์ไง
เฮียกุลไม่เหมือนใครนะเว้ย เฮียกุลอุดิต
เฮียครับ ผมสองคนจะใช้หนี้เฮียครับ โอ้ยเฮีย เฮีย ไม่ใช่อย่างนั้นนี่เฮียนะๆแล้วผมสองคนเราเล่นมาแล้วเราจะหาเงินมาใช้เฮีย
คุยกับเฮียดีๆคุยไอ้โหน่งด้วย คุยด้วย ถ้ายังไม่เข้าไปแล้วก็ของเล่นมีเพียบ
มันก็หน้าด้านเนาะ
เฮียเฮีย เฮียเขาบอกเขา ยอมยอมให้เราประนอมหนี้ได้อะ
เฮียครับ
อะไร
ผมอยากดูของจริงๆครับ
อะไรนะครับ
ของจริงๆได้ไหม
เสียใจติดไปเรียบร้อยแล้ว อย่าดึงนี่นั่นแหละติดเลยตอนนี้ โอ้ ของอาหารของวีบางกรวยหายเลย โอ้โหแล้วมันดึงท่าแน่นเลย ไอ้นี่โอ้โหพอฮาหนังสกัดเลย โอ้ไอ้กั๊กเนี่ยไอ้กั๊ก เอางี้ ฉันรู้สึกชอบใจเองว่ะไอ้เท่ง
ครับผม
ไอ้โหน่งนี่ ฉันไม่ค่อยชอบแกเท่าไหร่แต่ฉันจะยกนี่ให้แต่
เอา
โอ้
เอง
ขอบคุณครับ
ทำงานให้ชินมา
ทำอะไรเฮียวีบอกผมมาเลยทำไมครับ
ทำอะไรอ่ะ เอางานที่สุจริตนะครับ
คนอย่างเฮีย เขาเคยทำงานผิดกฎหมายเหรอวะ
โอ้เยอะเลยนะ
ฮะ ฮะ
มาด้วยกัน
งานชิ้นนี้ถ้าพวกเองทำสำเร็จแล้วก็นี่ทั้งหมดฉันจะยกให้ง่ายๆแค่เอา
ทำอะไรเฮีย
เอาของเอาของไปส่งแค่นั้นเอง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ของชิ้นนี้ เองไปส่งเฮียเปียกปากเกร็ด
ครับ
แค่นั้นเอง
ได้ครับเฮียวีครับ
เอาของมาดิ
เฮียครับ
อะไรฮะ
ของอยู่นี่ครับ
อยู่นี่เอง
ตุ๊กตาอาแปะ
ด้านในปิดไว้ห้ามเปิด
ห้ามเปิดกลางทาง
ใช่
ริมทางเปิดได้ไหม
ถ้าเองทำสำเร็จแล้วก็ฉันยกนี่ให้แกไปถึงมือเฮียเปียกปากเกร็ดด้วย
ครับผมเออแต่ว่าเฮียครับหนทางมันไกลเหลือเกินอ่ะเออ ผมขอ ขอรถสักคันได้ไหมครับ
รถอยู่ด้านใน เองไปเอาแล้วกันแล้วก็อย่าขับซิ่งนั่นล่ะ
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวบอกว่าจะซิ่งไง
จะถามมันทำไม
เออมันเหมือนจะมีอะไรแต่ไม่มีอะไร
ขับดีๆเข้าใจป่ะฉันขอตัวก่อนนะเพราะว่าเฮียกุลคงเมื่อยแล้วล่ะ แล้วพาเฮียกุลเข้าไปพักผ่อนก่อน
เออ
ไปเฮียกลับ
เฮียเดินไม่เป็น
อืม
เอ้ารถอยู่ไหน
นี่ไงที่จอดรถไปเปิดไป แล้วรีบไปส่งของจ้ะ
รอแป๊บนะไปเอารถก่อน
เร็วๆเฮ้ยเอาไปให้พี่เฮียเปียกปากเกร็ด
เออ
เฮ้ย ว่าออกออกมาไอข้างนอก
อะไรอะ อะไร
อะไรหึ่มหึ่ม
ก็สตาร์ทรถอยู่เนี่ย เอออุ่นเครื่องก่อน
เหรอ
เออ
เอาออกมาออกมา
ออกไปก่อน
เอาเลย
เบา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 
รถมันแรงรถมันแรง
ทำไมอ่ะ
อืมเครื่องมันแรงเหรอมันจะไปอย่างเดียวเลย
อันนั้นลองลองเหยียบสิ
อืมอืมอืม เฮ้ย เอาเสียงหายเลย
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง ระวังนะ ระวัง อย่าเบรกอย่าเบรกเลย
เบรกหาย
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่ง ที่รักระวังรถเทระวังเทอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไกลไปแล้ว
ที่รัก ที่รักเฮ้ย ดับเครื่องดับเครื่อง
ฮึมฮึมฮึม
ที่รัก ขับไม่เป็นจะขับทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นี่แฟนฉัน
ฮะ
แฟนฉันคุณ
เฮ้ย
บอกแฟนฉันแฟนฉัน
พี่แฟนพี่เหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยคุณผู้หญิง
ลง ดูฉันด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตามหมอก่อน เฮ้ยแฟนพี่เฮ้ยดูนะ
ยังไงพี่ไม่ต้องห่วงนะผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของพี่ผมจะต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ได้
ดีมาก
ผมอยากจะทำอะไรให้พี่สักชิ้นหนึ่ง ชีวิตผมพี่ดูแลผมมาตลอด
ได้เดี๋ยวพี่ไปตามหมอก่อน
ใครเนี่ย
แฟนพี่เอง
ผมจะดูแลเขา
ใช่เดี๋ยวพี่มานะตามหมอก่อน
ผมอยากทำอะไรพี่สักชิ้นหนึ่ง
เออดีดี
คุณ คุณ คุณ
โอ้ย
คุณ
นี่ฉันเป็นใครอ่ะ
อ้าวบทก็ไม่อ่าน
ไม่ใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่ในเรื่อง
ไม่ได้อ่านเลยเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้นเบอร์อยู่ไงรถชนเนี่ย
คุณเป็นแฟนผู้ชายคนเมื่อกี้เนี้ยเขาขับรถชนคุณน่ะเขาตั้งใจเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ผม ผมมาช่วยคุณนะเนี่ย
ขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไรอะ
แฟนฉันขับรถชนฉันเหรอ
เขาขับรถชนคุณ
เฮ้ย ยังไม่ฟื้นเลยเหรอ
กูยังไม่ฟื้นเลย
เฮ้ย
คุณผู้หญิง
เอาไงดีนะไปหาหมอหมอมาไม่ได้
ผมต้องต้องทำผิวลมพัด
เฮ้ย โอ้ยบ้าคนสลบยังร้องเพลงจีบอีก
ไม่ใช่
ถ้าเกิดเราสองคนเอาตุ๊กตาไปให้เฮียเปียกปากเกร็ดปล่อยเขาตายแน่เลย
เออ
เอางี้กันถ้าขืนไม่ไปส่งกับตุ๊กตาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียวีก็ฆ่าเราตาย
พอผู้หญิงมานะ
ฮะ
ผมพาผู้หญิงมานะ
ว้ายดูดิสิ
โอ้แล้วทำไม
จะจะเลยเนาะเอากันซึ่งหน้าเลยเนาะ เอาไงพาเธอไปโรงพยาบาลด้วยนะแล้วพี่จะเอาตุ๊กตาละไปให้เฮียเปียกปากเกร็ด
เออ พี่ไม่ต้องห่วง
เฮียวีเขาสั่งไว้
ผมต้องทำงานอะไรให้พี่สักอย่างหนึ่ง
เหมือนกันนะ
เออ
เฮียวีสั่งไว้ ห้ามเปิดระหว่างทาง พี่ก็สั่งเองเหมือนกัน
ว่า
นี่แฟนพี่ ห้ามเปิดระหว่างทางเหมือนกัน รีบพาเธอโรงพยาบาลพี่จะเอาตุ๊กตาไป
คุณ
ไปไปก่อนเลย เอาอุ้มเลยเหรอ
โอ้ผมจะดูแลอย่างดีแฟนพี่ใช่ไหมล่ะ
เอาตุ๊กตาไปงั้นอะ
จะบ้าเหรอ
ไอ้ลุกลี้ลุกลนไม่น่าไว้ใจงั้นน่ะ
เออ ตุ๊กตาทำอะไรได้เรา
อ้าว ไอ้นี่พูดแปลก
นี่เนื้อฉดฉด <laughs> ถ้าผู้หญิงไม่มีใจจะไม่เป็นอย่างนี้
ๆดูแลด้วยนะ
โอ้ผมจะดูแลอย่างดีพี่
พี่สั่งว่าไง
อย่าเปิดกลางทาง
จำไว้นะ
ผมจะแอบแอบเปิดข้างทาง ไปพี่
ขอบใจเองมาก
ไม่เป็นไรพี่
เองเปรียบเหมือนน้องพี่
โอ้ผมรักพี่
ดีมาก
พี่ ให้ผมไปเลยนะ
อย่าพูดมาเลยหนูเมื่อยแล้วเนี่ย
ดูแลเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมจะพาเขาไป
ไว้
รักษา
โอ้ยเป็นห่วงแฟนก็เป็นห่วง ยังไงก็ต้องเอาอาแปะไปให้ให้กับเฮียเปียกปากเกร็ด ข้างบนข้างบน ข้างบนได้ป่ะ ผมมาหาเฮียเปียกปากเกร็ดครับ
วีบางกรวยเอาของมาให้ฉันใช่ไหม
ครับผม
เอามานี่นี่
ครับผม
เองไม่ได้เปิดดูแน่นะ
ไม่ได้เปิดแล้วครับ
ปิดปากมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเอาของมาให้เฮียจะปิดปากผมไปข้าวทำไมอ่ะ
ไม่ต้องฟังเสียงมัน เฮ้ย
สงสารผมนะครับ
มันเห็นหน้าเปียกปากเกร็ดแล้วใครที่เห็นหน้าเปียกปากเกร็ดแล้วก็ มันไม่มีชีวิตอยู่เลย จัดการมัน
เฮียอย่าฆ่าผมเลยนะครับเฮียผมมีเมียผมมีลูกสาวทั้งสองคนถ้าผมตายไปแล้วลูกผมจะอยู่กับใครวะเฮีย
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
เฮียคอยดูเลยนะครับเฮีย ลูกพ่อ ลูกพ่อ คอยดูเลยครับผม
คุณผู้ชมครับแม่เรียกลูกปั๊บลูกสาวมาเลยครับหน้าตาสะสวยโชคดีครับโชคดีของเด็กหน้าเหมือนแม่นี่คือน้องพลอยลูกสาวคนเล็กของคุณเท่งเถิดเทิงนั่นเอง
เออเอ๊ะเต้นท่าคุณพ่อได้ไหมคะเต้นได้เหรอคะมิวสิก
โอ้โหลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆครับแต่ของดีพี่เท่งแกให้ดูนิดเดียว
แล้ว หนูหนูมากับใครคะ
มาตามพ่อคุณแม่แล้วก็น้อง พี่ค่ะ
พี่พลอย
เขาบ่นอะไรอ่ะ
พลอยบ่นแล้วลูกสาวผมแล้วพี่พลอยมาไหมคะ
มาค่ะ
เรียกพี่พลอยเลยค่ะ
พี่พลอยค่ะ
และนี่ครับลูกสาวคนรองของคุณเท่งน้องพลอยนั่นเองครับคนนี้หน้าตาคมเข้มครับโชคดีหน้าเหมือนโงเฮงลูกชายอีกคน
ชอบ ชอบดูรายการอะไรคะ
ชิงร้อยชิงล้านค่ะ
อ๋อเอ๊ะ เต้นเต้นท่าคุณพ่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอคะเอ้า music
แม่คนนี้ลีลาไม่เบามีกางแขนแถมให้ด้วยครับ
เอ๊ะแล้วเดินท่านักเลงในซอยเถิดเทิงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับแต่เราเดินทีละคนเลยเอาคนแรกเดินท่านักเลงเลยเดิน
โอ้โห ชงส่งลูกสาวน่าดูครับคุณเท่งดูนักเลงสิครับน่ากลัวจริงๆ
คนที่สองเดินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กากาเลยนะคะไหนเดินสิคะลูกเดินดิโอ้
นี่คนนี้ออกแนวเบ่งกล้ามนิดหน่อย
โน่นโน่นลูกยืนนู่นนู่นนู่นคุณลุงปัญญาเห็นไหมสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อนั่นนั่นนั่นพี่ตั๊กเห็นไหม อ๋อ วันวันสวัสดีคุณลุงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่าเด็กเด็กไหว้ เด็กเด็กไหว้พี่ เขาไม่ฆ่าคุณพ่อแล้วค่ะเห็นไหมว่าผมไม่ลูกจริงไปไปลูกไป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 หาคุณแม่นะคะเดินแบบนักเลงลูกไปเดินไปเลยลูกแบบนักเลงเดินก็เก๋าไปเลยเออ
นี่เห็นแววแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมผมว่าลูกไม้ลูกนี้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
ลูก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 จ๋าหันมามาสวัสดีคุณลุงด้วยค่ะสวัสดีด้วยค่ะอ่าพี่เด็กไหว้
ของที่เองเอามา เองไม่ได้เปิดดูแน่นะ
ไม่ได้เปิดดูเลยเฮีย
ฉันขอดูของก่อนถ้าเกิดว่าของยังอยู่ครบแล้วก็ เองก็รอดไป
ครับ
เปิดดูดิของครบไหม แง้ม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 
คุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นครับพอเปิดตุ๊กตาอาแปะของเท่งโหน่งคนมาหาเฮียเข้าไปถึงกับขำกลิ้งนั่นหัวเราะจนหมดสติไปแล้วครับข้างในนั้นมีอะไรกันแน่
อะไรอ่ะ
หนูลิงเปิดดูดิ
โอ้โห
อ้าวอะไรครับที่ทำให้ผู้หญิงหน้าตาดีๆอย่างหนูริงเป็นอย่างนี้ไปได้ นั่นหมดสติไปอีกคนครับ
เฮียระวังนะ
แต่ใช้ไม่ได้กับคุณหม่ำครับ อ้าวปะโธ่เมื่อกี้นึกว่าฟอร์มดี หัวเราะอีกคนครับสงสัยข้างในมีอะไรเด็ดน่านคนนี้ออกลีลาด้วยครับท่าทางจะเป็นเอาหนัก โอ้โหดอกเดียวไม่อยู่ครับต้องเปิดซ้ำให้ดูสองที
เฮ้ย เฮีย
พี่สวัสดี
เอ้าลง
พี่โอ้โหผมผมตามหาพี่เนี่ย
ไปแล้วไอ้เรื่องนี้ไว้ทีหลัง
เรื่องอื่นไว้ที่หลังเหมือนกันพี่ ผมเอามาคืนพี่ เฮ้ยคลอดแล้วเดี๋ยวผมมารับกลับ
อ้าว
ฝากไว้ก่อน
เอ็งทำงี้เอาทำไม่ถูกนะ
ผมทำอะไรเหรอพี่
ก็นี่มันแฟนพี่
ผมก็รู้ไง
พี่ฝากให้เองดูแลเรื่องมันทำอะไรท้องป่องเนี่ย
เอ้า
อ้าวพี่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เออ
นี่เพื่อนพี่หรือเปล่า
ก็เพื่อนพี่ไง
ทำไมไม่ขอบคุณเขาอะ โอ้โหแต่หนูรู้ว่าพี่นิสัยดีหนูไม่ยอมคบพี่เด็ดขาดเลยนะเนี่ย
อ้าว
โอ้โหไม่แฟร์เลย
ไม่มีน้ำใจจริงๆเออ
ก็นี่เพื่อนนะเนี่ย ถ้าเป็นสนิทกันเขาจะยอมทำให้ไหมเนี่ย
พี่สั่งผมว่าห้ามอะไรนะ
ห้ามห้าม พี่สั่งเองแล้วไง
พี่สั่งผมว่า
ก็เหมือนอาแปะเนี่ยพี่ก็ไม่เคยแกะกลางทางถ้าจะสั่งเอาแฟนพี่อะห้ามเปิดกลางทาง
เออ ผมก็ไม่ได้เปิดกลางทางผมเปิดที่บ้าน
แล้วก่อนที่จะเปิดเขาก็เปิดแอร์ก่อนเปิดพัดลมก่อน
เออ อุ้ยเย็นฉ่ำ
ขอให้เองสองคนมีความสุขแล้วกัน สำหรับพี่
เฮ้ย
พี่จะเปิดอาแปะดู
ไม่ได้นะพี่
แล้วก็จะจะขำตายเหมือนพวกเฮียเขา
เอามาดิเฮ้ย
เรื่องอะไรอ่ะถ้าพี่ตายแล้วลูกหนูล่ะ
เอาก็ลูกเขาไม่เหรอ
บ้าเหรอเขายกให้พี่ครึ่งนึง
เอา
อยากรู้ข้างในเป็นไร
อย่าเปิดเลยนะ
อย่าเปิดนะครับขอร้อง เตือนแล้วยังไม่ฟังอีก นั่นบอกแล้วว่าอย่าเปิดเห็นไหมครับแค่แง้มแง้ม โอ้โหขำจริงๆครับงานนี้หัวเราะถึงขาสั่นเลยครับ นั่นผู้หญิงคนนี้เรียบร้อยจริงๆก่อนสลบมีถอดรองเท้าด้วย
ในนี้มีอะไรอ่ะ
ก็แผน ก็แผนการทั้งหมดอะเป็นความคิดของแกนั่นแหละ
ไอ้นี่เหมือนเหมือนพวกเขียดตะปาดโดนน้ำร้อนอะ
เฮ้ย
พี่ผมผมเปิดเปิดได้ไหม
เปิดแล้วขำเปิดแล้วฮา
เปิดแล้วฮาใช่ไหม
ลองเปิดให้คนดูดิ
มีอะไรอยู่ในนี้กันแน่เปิดแล้วถึงได้ฮากันระเบิดระเบ้อหัวเราะขำกิ้งกันขนาดนี้
หาไปเปิดดิ
ต้องไปพิสูจน์กันเองแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมาด้วยนะครับ